One, two, three.
ผมมาพบกับผม peekung Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น อ่าไม่ใช่มาเล่นสิ มารีวิว Iruna Thailand เอ้ย Iruna Online Thailand อีกแล้วนะครับผมเป็น part ที่สองกันนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับอ่าเงินตราและ option ต่างๆ อาชีพอะไรอย่างนี้นะครับผม เงินตรานะครับผม จะมีกันในสองรูปแบบนะครับในเกมนี้ เป็นเงินตราแบบซื้อในเกมแบบนี้นะครับผม ตอนเราเล่นเนี่ย แล้วก็เป็นเงินตราที่แบบ อ่า ต้องเติมเงินเราไปซื้อทาง shop เอานะครับผม เราจะได้ไอชุดแฟนซีอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ เงินตราอย่างแรก หนูทำไง ก็จะมี เอ็น พี ซี พวกนี้นะครับผม นี่ คนขายของเนี่ย จะเขียนว่าคนขายของนะครับ ให้กดเข้าไปเลย นี่มันจะมีบอกว่าร้านขายของชำ โกดัง คุยกัน quest quest นี่ก็รับได้นะครับผม เราค่อยไปทำเอา เราก็มาเลือกร้านขายของชำ อ่ะ ต่อไปไป อ่ะ ก็จะมีซื้อกับขายทิ้ง ซื้อนี่แปลว่าใช้ตังค์ซื้อนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่หมื่นกว่าๆ เออ ก็ใช้ตังค์ซื้อนะครับผม พวกนี้ ไอ้พวกนี้ก็สี่ห้าอันนี้ สี่อันนี้มั้ง ห้าอัน เออ มีสี่อันนี้ เพิ่มพลัง นี่ กับไอ้ไข่ ไข่ก็เพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นตั๋วใบเมืองนะครับผม ต่อไปขายทิ้ง เราจะเลือกอะไรมาขายทิ้งก็ได้ อย่างเช่นผมจะเอาหมวกเก่าๆขายทิ้งเนาะ ได้หกสิบเอ็ดบาทเห็นไหมเนี่ย นี่ได้หกสิบเอ็ดบาท หาอะไรขายอีก สิ่งที่ไม่ใช้นะ คืออะไรดอก ครู ขายทิ้งให้หมด เออ วันนี้ก็จะมาหาหาเงินด้วย เคี้ยวค้างคาวมาทำไม ขายทิ้ง ขายทิ้ง เอาเงินไว้ซื้อของ หนังค้างคาว โกเมน หางกบม่วง ฟันสัตว์ เอามาทำเตียงได้ นี่กระดอง กระดองนี้ผมชอบมากเลย น้ำมันบริสุทธิ์ อ่ะ เราเวลาเราจะขายทิ้งแล้วก็ขายทิ้งนะครับผม ใช่ อ่ะ เราก็จะได้เงินมานะครับผม เมื่อกี้นี้หนึ่งหมื่นสองพันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็มีหนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาทแล้วนะครับผม อ่ะ เราก็รู้เรื่องอ่าการขายการซื้อขายแล้วนะครับผม ต่อมาก็เป็น อ่า อาชีพ อาชีพจะมีทั้งหมดกี่แบบวะ สิบกว่าแบบนะครับผม แต่ตอนนี้เขาได้อัปเดตนะครับผม มีอาชีพใหม่มาสองอาชีพก็คือ อาชีพนินจากับ อ่า อาชีพซามูไรนะครับผม อ่า อาชีพนินจานี่ก็เป็นแบบ แต่งชุดอย่างนี้ละมั้ง ไม่รู้นะครับผม อ่า อาชีพซามูไรก็ จะตีแรงอะไรอย่างนี้นะมั้ง ไม่รู้ นินจานี่ก็หายตัวได้ อะไรอย่างนี้ล่ะ อ่ะ ผมก็รู้แค่ มาใหม่นะ อ่ะ ต่อมาก็เป็น option อะไรดีวะ ไม่ได้คิดมาด้วยดิ <laughs> มาถ่ายเลยนะเนี่ย option ต่อไปก็คือ ดัน ดันไหม ดันแต่ละดันเหรอ การสู้บอสแต่ละบอส ไปดูบอสก่อนไหม ว่ามีบอสอะไรบ้าง ที่เรารู้นะครับผม มีบอสที่รู้อยู่ สองสามตัว มีบอสเป็น อ่า นกฮูกนะครับผม นกฮูกจะอยู่ในเมือง อีกเมืองหนึ่งถัดไปจากนู้น นะครับผม ออกไปตรงนู้นนู่นนู่นนู่น นะ อะไรอ่ะ ใครเชิญเขาเข้าร่วมกิลด์ อ๋อ เขาเพิ่งเข้าร่วมกิลด์ โอเค <laughs> เราก็ต้องออกไปจากเมืองนี้ไปอีกเมืองหนึ่งนะครับผม อุ้ย เน็ต เน็ตไปแล้ว เออ มา ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่เมืองนี้แหละ อ่ะ แต่อยู่ อีกด่านทางหนึ่งเดี๋ยวผมพาไป ไปเดินไป อ่ากระตุก เอ๊ะ ยอมรับไป ผมพาไป พาไป พาไป โห รู้สึกกระตุกมากเลย แรมน้อยมั้งเนี่ย โอเค เดินไป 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 อึ๊บ อย่าบอกนะ Facebook มา อย่าเพิ่งทักมาสิ นี่ครับผม อยู่แถวนี้ครับ อยู่ในช่องตรงนู้นนะครับผม มันจะเป็นถ้ำอยู่ ถ้าเกิดใครเคยเล่นนะ จะเป็นถ้ำอยู่นี่นี่ นี่ถ้ำอยู่ตรงเนี้ย ถ้ำอยู่ตรงนี้ ก็เข้าไปในถ้ำ แล้วมันก็จะมีเป็น อ่า ทางให้ไปข้างในเรื่อยๆ เป็นเขาวงกต ก็เข้าไปข้างในก็เป็น โอ้โห เยอะแยะนะครับ บอส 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 บอสสองตัวนี้ฆ่าง่ายนะ ถ้าเกิดเวลอย่างผมอะฆ่าง่าย อ่า น้องบัวมา ใครน้อง เออ อืม อย่าเพิ่งกวนได้ไหม คาชเกมอยู่ โอเค เลื่อนไปไม่ได้ด้วยดิ อ้าว ค้าง ไม่ เดี๋ยวตัดคลิปไปอีกรอบหนึ่งเลยนะครับผม มาอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอ้ย เครื่องแม่งค้าง <laughs> โอเค นะ ผมจะมาอะไรอะ วิธีใช้พลัง ฮ่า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  จะมาตีมอนให้ดู ตีมอน ตีมอน กระตุกใช่เล่นเลยวะ ตีไอ้ยักษ์แถวนี้ดีกว่าเนี่ย ยักษ์มันจะอยู่แถวเนี้ย ยักษ์อยู่ไหน ไปตีไก่ดีกว่าเนาะ <laughs> ไปตีไก่ มีการตีไก่ด้วย เกมอีลูน่านี้ก็จะมีมอนหลายตัวนะครับผม มีทั้งไก่ มีทั้งนก มีทั้งนกฮูก มีทั้งโค มีตัวเงินตัวทองด้วยนะครับผม ใครอยากเห็น ก็เดี๋ยวพาไป <laughs> ตัวเงินตัวทองเป็นยังไง นะ มีเห็ดเดินได้ด้วย โหดมากเลยเนี่ย เนี่ยเห็นเห็นเดินได้ มีกบม่วงด้วย กบหาอะไรตาแดงเถือกเลย <laughs> ไป ฆ่าไก่แป๊บ ไก่อยู่ไหน ข้าจะกินไก่ ไก่ เอาไก่หายหมดเลย ไก่ไม่คิดจะมาให้เลยเหรอวะ เราไปหาตัวเงินตัวทองเลยหรือว่าเฮียเรานั่นเองนะครับ จะไปหาเฮียเรา เฮียอยู่ไหน ข้ามาแล้ว เฮียอยู่ไหนเหรอ เชเวะ เออ อืม เน็ตก็ดีนะ ทำไม มอนหาหมดเลย อะไรฟะ อ๋อ นี่ไง เอ้ย เดี๋ยว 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 รู้สึกว่ามอนหายหมดเลยนะเนี่ย อ๋อ เริ่มทยอยมาแล้ว อ่า เฮีย ไอ้นี่ไงเฮียเรา นี่นี่นี่เฮียเรา นี่ขายไหมล่ะ เฮีย เฮีย เฮียเวลอะไรอ่ะ อุ้ย ไม่เอา ไม่สู้ ไปแล้ว คลิปนี้ก็คงไม่ใช่เป็นรีวิวหรอกมั้ง การเล่นแล้วมั้งเนี่ย ฆ่ากบขาวแบบ กบตัวเล็กน่ารักนะ วานิลาด้วยนะ กินได้ปะ หิว ชุบ เย่ตายเลย อี พี ได้มาหนึ่งร้อยเก้า นี่นะครับ ถ้าเกิดได้อะไรมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ ได้ลูกตะกตากบ กบขาว หนังกบขาว เนื้อกบนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง ขายแค่นี้แหละ <laughs> ดังนั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอ่อ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกดแชร์กันด้วยนะครับผม แต่อย่าลืมนะ กด Subscribe ตรงด้านล่าง ที่เขียนว่าติดตามในภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษเขียนว่า Subscribe นะครับผม ตัวสีแดงๆอ่ะ เออ <laughs> อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะลาไปด้วยรูปนี้ แชะ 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 อ่า ลาก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม